เดียว
โอ้ยเที่ยวนี้ผันหน้าขาวเลยว่ะ อีเที่ยวนี้ผันมันหน้าขาวหรือผันหน้าซีด เกือบไส้แตกแล้วผันเลย <laughs> นี่ ผันคำโอ้ย
เอาแล้วเว้ยเริ่มเรียกว่าเปิดสกลาเรียกว่าเปิดแต่ประวุฒิในน้ำคู่หนึ่งเรียกว่าอ๋อกลับมาครับในน้ำเรือคู่นี้เรียกว่ามาประชันกันครับในน้ำเรือที่ว่าหลิงปทุมมาเจอกันน้ำของเฮพงทองเริ่มทั้งคู่เริ่มจะสับน้ำปทุมมาดีเจอกับนักราปฐมะทั้งคู่ดูว่าใครเป็นใครไม่รู้หมูรู้จ่าแต่ตอนนี้เริ่มผ่านแต่มาแต่เมื่อแล้วเว้ยน้ำแตกกันอยู่ใจมาซีว่าไส้ป่าน้อยไปใหญ่หนีแตกโอลมานเพราะว่าแหลงกระแทกก็ไม่พันเปี้ยเปี้ยเปี้ยเริ่มหนีตายตะเบิดตะเบิดแล้วเว้ย
ระวังระวังเที่ยวนี้ดูทั่วระวังสิงห์ปทุมลงน้ำในจะพายแรงแสงหนีเทพหงทองได้ไหมเทพหงทองไม่ลงไม่หนีกระชากไปพายพายแรงจะแซงหนีไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้บนมาได้ตีจี้มากอดคออ้อเราชนะอ้อเราชนะตัวลงน้ำในทีไม่เก่งสับไม่เก่งสีพายแรงแสงหนีแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ยอมไม่ยอมโทษทำไมกลัวตาคุณเดียวสิงห์ปทุมใส่ตับตับไปไปแล้วติเกตะกายแล้วเอาแล้วไว้เดี๋ยวนี้สิงห์ปทุมสิงห์ไม่ยอมแล้วเจอได้แล้วแต่ผมต้องบอกว่าเอาแล้วไว้เดี๋ยวนี้ไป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 แล้วติเกตะกายอาจารย์นี้ได้ตลอดรอบปังไม่ผมต้องจะนี้ได้ตลอดปังไม่เอาแล้วไว้เดี๋ยวนี้สิงห์ปทุมไอ้ยี่จี้เบลตามเบลตามตามเบลตามมาแล้ว
มาดีด้วยกันทั้งคู่หนูไม่ออกมาไม่ได้ว่าไผเป็นไผใครเป็นใครดูด้วยล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีเขียวตามจอมอนิเตอร์นั่นในแกเรือสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอันบนอันปีดูที่ว่าเทพหงทองศิษย์หลวงพ่อเพ็งศิษย์หลวงพ่อเพ็งจากวัดหอมเก็บกระตุนดังต้องศิษย์หลวงพ่อเพ็งพายหนีแล้ว
ละไว้เข้าระยะจากกัน150 เมตรสุดท้าย150 เมตรสุดท้ายใครเป็นผู้บัญชาใครเป็นผู้ว่านายอำเภอเวลาเป็นการพัดกันระหว่างเรือสิงห์ปทุมเรือล่องน้ำแดงเจ็บปทุมตอนนี้เจอกับเรือ หงทองสิงห์ปทุมว่ายังไงสิงห์ปทุมจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่เพราะตอนนี้เทพหงทองเริ่มตามทางหนีขึ้นมาแล้วหงทองหนีหงทอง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 แล้วก็ไหลพวดเข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ทางล่องน้ำ น้ำเงิน เทพหงทองเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
ครับ ก็เป็นนั้นว่าเทพหงทองคว้าเงินรางวัลไป 15,000 บาท ส่วนว่าเรือสิงห์ปทุมคว้าเงินรางวัลไป 12,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศครับ ก็เป็นนั้นว่าในประเภทใหญ่ก2หรือว่าใหญ่ขอก็จบสิ้นไปแล้วนะครับเรือที่ชนะก็คือ